ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของผลกรรมของผู้ที่ทำร้ายผู้มีพระคุณ ซึ่งเป็นตอนหนึ่งในพระไตรปิฎกเล่มที่ 27 นะคะ เรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาแล้วรับฟังให้จบแล้วใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ มีพระราชาแห่งชนชาวกาสีผู้ครองราชสีมา ในพระนครพาราณสีได้ทรงแวดล้อมไปด้วยมิตรและอมาตย์ได้เสด็จไปยังมิคาชินอุทยาน ณ ที่นั้นได้ทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์คนหนึ่งเป็นโรคเรื้อนด่างเป็นจุดตามตัวมากไปด้วยกลากเกลื่อนเรี่ยราดโดยเนื้อที่หลุดรุ่ยจากปากแผลนั้น ร่างกายของพราหมณ์ผู้นั้นซูบผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นครั้นทอดพระเนตรเห็นถึงความยากลำบากที่น่าสงสารนั้นจึงได้กล่าวขึ้นว่าดูก่อนท่านเป็นยักษ์ประเภทไหนในจำพวกยักษ์ทั้งหลาย อันหนึ่งมือและเท้าของท่านนั้นขาวยิ่งกว่านั้น ศีรษะก็ขาวโพลนตัวท่านด่างพร้อย มากไปด้วยกาเกลื่อนหลังของท่านก็เป็นปุ่มเป็นปม เหมือนกับเถาวัลย์อันยุ่งอวัยวะของท่าน ดุจเถาวัลย์ข้อดำดูไม่เหมือนกับคนอื่น เท้าเปรอะเปื้อนหน้าหวาดเสียว สูบผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น หิวกระหายร่างกายสูบซีด ท่านมาจากที่ไหนกัน และจะไปที่ไหนอีกในชาติก่อนท่านได้ทำกรรมอะไร ได้ไปเบียดเบียนผู้ที่ไม่ควรเบียดเบียนไว้อย่างไร ได้เข้าถึงทุกอันนี้ เพราะได้ทำกรรมอันหยาบช้าอันใดไว้ ครั้นเมื่อชายขี้เรื้อนคนนั้นได้ฟังความแล้ว จึงได้กราบทูลแก่พระราชา ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านั้นจะขอกราบทูลท่าน ด้วยความเป็นจริงดังต่อไปนี้ก็คือ เดิมทีนั้นข้าพเจ้าเป็นชาวบ้านอยู่ที่ใกล้ป่าหิมพานต์ที่แสนจะกันดารวัวหนึ่ง ขณะที่โคของข้าพเจ้านั้นได้ออกเล็มหญ้าและหลงเข้าไปในป่าหิมพานต์ที่แสนกันดารนั้น จึงทำให้ข้าพเจ้าต้องตามเข้าไปในป่า ขณะนั้นก็หลงอยู่เป็นเวลาถึง7วันหาทางออกไม่ได้ ป่านั้นก็เป็นป่าที่แสนจะกันดาร ข้าพเจ้าไม่ได้กินอาหารอะไรเลย วันนั้นรู้สึกหิวอยู่เป็นกำลัง ได้เห็นต้นมะพร้าวต้นหนึ่งตั้งอยู่ที่เมนเมเอ็นไปทางปากเหว แต่ว่ามีผลดกดื่นนัก จึงเก็บเอาผลที่ลมพัดหล่นมากินเป็นอาหาร ผลมะพร้าวที่ตกอยู่ใต้ต้นก็มีจำนวนน้อย จึงทำให้รู้สึกไม่อิ่ม จึงปีนขึ้นไปบนต้นเพื่อหวังจะกินผลสุกบนต้นนั้น ขณะที่กินผลที่หนึ่งแล้วก็ปรารถนาจะกินผลที่สองต่อไป ทันใดนั้นกิ่งของมะพร้าวก็ได้หักลง ทำให้ข้าพเจ้านั้นศีรษะปากลงเท้าชี้ฟ้าตกไปพร้อมกับกิ่งมะพร้าวอยู่ที่ก้นเหว ก้นเหวนั้นก็มีน้ำลึกมาก จึงทำให้ข้าพเจ้านั้นไม่สามารถแยงขาได้ไปถึง ได้อาศัยเกาะรากไม้อยู่ที่ก้นเหวนั้น แช่น้ำอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน เป็นเวลาถึง10ราตรี ครั้นผ่านไปแล้ว10 ราตรีก็ได้มีลิงตัวใหญ่ตัวหนึ่งเที่ยวไปตามซอกซอนเขาเที่ยวไต่ไปตามกิ่งไม้หาผลไม้จนกระทั่งไปพบข้าพเจ้าอยู่ที่ก้นเหวแห่งนั้นลิงตัวนั้นได้ไต่ลงมาบริเวณที่ข้าพเจ้าได้อยู่ก้นเหวแห่งนั้นจึงมองเห็นข้าพเจ้าและถามขึ้นว่าดูก่อนพ่อชื่อไรทำไมจึงมาทนทุกข์อยู่ที่นี่อย่างนี้เป็นมนุษย์หรือว่าอมนุษย์กันขอได้โปรดแนะนำตนให้ข้าพเจ้าทราบโดยเถิด ข้าพเจ้าได้ฟังเสียงลิงตัวนั้นร้องถามจึงได้ตอบกลับไปว่าข้าพเจ้านั้นเป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นอมนุษย์แต่อย่างใดแต่ที่ต้องอยู่ในก้นเหวแห่งนี้ก็เพราะว่าตกลงมาพร้อมกับกิ่งไม้ที่ได้หักเป็นเวลา10 ราตรีแล้วแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถในการขึ้นไปจากเหวแห่งนี้ได้เลยเจ้าลิงตัวนั้นมันได้ฟังความจึงจ้องมองข้าพเจ้าสักครู่หนึ่งจึงได้กล่าวขึ้นว่าโอ้ดูเหมือนว่าท่านนั้นช่างน่าสงสารเหลือเกินนี่ถ้าหากว่าข้าพเจ้าไม่ได้ตายลงมาบริเวณก้นเหวก็คงไม่มีใครมาพบเจอท่านแล้วอีกไม่กี่วันท่านก็จะต้องเสียชีวิตอยู่ที่ก้นเหวแห่งนี้แน่นอนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราจะช่วยท่านข้าพเจ้าได้ฟังความดังนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าจะได้มีโอกาสขึ้นไปจากเหวแห่งนั้นก้มลงกราบลิงตัวนั้นปรกปรกลิงจึงตอบกลับไปว่าท่านจงเกาะบริเวณหลังของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะพาท่านขึ้นไปจากก้นเหวแห่งนี้จากนั้นลิงก็ไปหาหินก้อนใหญ่ในภูเขามาและผูกเชือกไว้ที่ก้อนหินร้องบอกข้าพเจ้าว่ามาเถิดท่านขึ้นมาเกาะที่หลังของข้าพเจ้าไว้เอามือกอดคอไว้ด้วยข้าพเจ้าจะพาท่านกระโดดขึ้นจากเหวทันทีข้าพเจ้ากระโดดขึ้นบนหลังของพญาวานรเอามือทั้งสองโอบคอพญาวานรตัวนั้นไว้พญาวานรได้พาข้าพเจ้าขึ้นมาจากก้นเหวด้วยความยากลำบากทันทีครั้นขึ้นมาแล้วพญาวานรผู้นั้นก็ได้ร้องบอกข้าพเจ้าว่าแน่สหายขอท่านจงช่วยคุ้มครองข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะขอเงียบสักหน่อยนึงเพราะว่ารู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงในการใช้พลังงานเพื่อที่ว่าจะนำท่านขึ้นมาจากก้นเหวในวันนี้เพราะว่ามีราชสีห์เสือโคร่งหมีและเสือดาวพึงเบียดเบียนข้าพเจ้าในเวลาที่ข้าพเจ้าได้หลับไหลท่านเห็นมาแล้วจงช่วยป้องกันปลุกข้าพเจ้าด้วยเถิดพญาวานรตัวนั้นพูดจบก็ได้หลับไปแล้วสักครู่หนึ่งแต่ว่าข้าพเจ้านอนไม่หลับเพราะว่ามีความรู้สึกหิวอยู่เป็นกำลังเนื่องจากว่าอยู่ที่ก้นเหวเป็นเวลาหลายวันก็ไม่ได้กินอะไรเลยข้าพเจ้าเหลียวไปบริเวณรอบๆก็ไม่ได้เห็นมีอะไรที่สามารถนำมาเป็นอาหารของข้าพเจ้าเลยแงะไปเห็นพญาวานรหลับไหลมาได้สติจึงเกิดความคิดที่ว่าเอ๊ะเนื้อของลิงตัวนี้ก็น่าจะอร่อยดีแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนกับเนื้อชนิดอื่นๆที่เราได้เคยกินมาแล้ว อย่ากระนั้นเลย เราจะฆ่าพญาวานรตัวนี้เสียเพื่อที่ว่าจะใช้เป็นอาหารของเราในมื้อนี้แล้วเนื้อที่เหลือทั้งหมดก็จะใช้เป็นเสบียงในการเดินทางเพื่อที่ว่าจะกลับบ้านของเรามือไวเท่าความคิดข้าพเจ้าคว้าก้อนหินก้อนหนึ่งทุ่มไปที่ศีรษะของลิงตัวนั้นการประหัตประหารของข้าพเจ้านั้นยากลำบากเพราะว่าได้อดอาหารมีกำลังน้อยด้วยกำลังก้อนหินที่ข้าพเจ้าทุ่มลงที่ศีรษะของลิงยังไม่แรงพอลิงนั้นผลุดลุกขึ้นทั้งที่ตัวอาบไปด้วยเลือดร้องไห้น้ำตาไหลพูมองดูข้าพเจ้าพลางก็กล่าวขึ้นว่านายอย่าทำข้าพเจ้าเลยขอท่านจงมีความเจริญแต่ท่านได้กรรมอันหยาบช้าเช่นนี้ก็แลท่านมีอายุยืนมาได้สมควรจะห้ามปรามคนอื่นแน่ท่านผู้ทำกรรมอันยากที่บุคคลจะทำลงได้น่าอดสูใจจริงๆข้าพเจ้าช่วยให้ท่านขึ้นมาจากเหวลึกซึ่งยากที่จะขึ้นมาได้ท่านดุจว่าเรานำท่านออกมาจากปรโลกยังสำคัญข้าพเจ้าว่าควรจะฆ่าเสียด้วยจิตอันเป็นบาปกรรมเช่นนี้ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านคิดชั่วเวทนาอันเผ็ดร้อนอย่าได้ต้องตัวอันเลวหาความสำรวมไม่ได้ความคุ้นเคยของข้าพเจ้าจะไม่มีอยู่แล้วในตัวของท่านมาเถิดท่านจงเดินไปห่างๆเราพอมองเห็นหลังกันเท่านั้นพอเดินตามกันไปได้สักครู่หนึ่งพญาวานรตัวนั้นจึงได้กล่าวว่าท่านพ้นจากเงื้อมือแห่งสัตว์ร้ายถึงทางเดินของมนุษย์แล้วแน่ท่านผู้ที่ไม่เคยตั้งอยู่ในธรรมนี่ทางของท่านนะท่านจงไปตามสบายโดยทางธรรมนั้นเถิดพญาวานรได้กล่าวจบแล้วก็ได้ล้างเลือดที่ศีรษะของตนเช็ดน้ำตาเสร็จแล้วกระโดดขึ้นไปยังภูเขาหายตัววับไปหลังจากที่พญาวานรได้ชี้บอกเส้นทางที่จะออกไปจากป่าหิมพานต์แห่งนั้นแล้วข้าพเจ้าก็เดินทางไปตามที่พญาวานรได้บอกไว้จึงมาถึงเขตของมนุษย์เดินทางมาก็หลายวันก็รู้สึกว่าร่างกายกระวนกระวายเบียดเบียนมีตัวร้อนได้ลงไปยังห้วงน้ำแห่งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะดื่มน้ำกินห้วงน้ำนั้นก็เดือดพล่านดุจกับน้ำต้มโดยไฟนองไปด้วยเลือดคล้ายกับน้ำเลือดน้ำนองไม่มีผิดทุกสิ่งทุกอย่างได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าแล้วยาน้ำตาที่ตกถูกกายของข้าพเจ้ามีเท่าใดฝีก็ผุดขึ้นเท่านั้นมีสันฐานเหมือนกับมะตูมครึ่งลูกน้ำเลือดน้ำหนองนั้นไหลออกมาจากแผลฝีของข้าพเจ้าแตกออกข้าพเจ้าจะเดินไปทางไหนในความนิคมทั้งหลายพวกหญิงชายก็ถือไม้ไล่ตีข้าพเจ้าข้าพเจ้าเดินทางไปในที่ใดก็มีแต่คนรังเกียจด้วยว่าร่างกายของข้าพเจ้านั้นมีกลิ่นเหม็นเน่าดังนั้นแล้วข้าพเจ้าเองจึงไม่สามารถไปที่ใดได้อีกแล้วนอกจากมาซ่อนตัวอยู่ที่อุทยานแห่งนี้ข้าพุทธเจ้านั้นได้รับทุกขเวทนาเป็นแบบนี้ถึง7 ปีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พุทธชาดกนี้จะมีเรื่องราวที่เป็นคำสอนที่เกี่ยวกับอย่าได้ประทุษร้ายต่อมิตร เพราะว่าผู้ที่ประทุษร้ายต่อมิตรนั้นจะเป็นคนเลวในโลกนี้ ผู้ที่ประทุษร้ายต่อมิตรย่อมเป็นโรคเรื้อนกลากเกลื้อน เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกได้ สุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้แล้วขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หากว่าท่านผู้ใดที่ไม่ได้กดติดตามแล้วยังมีความสนใจในคลิปวิดีโอต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ